ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน ทำยาง เฮ้ยไม่ใช่ทำยางสิ ทำสลิงใส่ยางยิงปลานะครับ ตัวนี้นะฮะ เนี่ยตัวเส้นนี้นะฮะแทนที่เราจะใช้เชือกนะครับ แทนที่เราจะใช้เชือกเราก็ใช้เป็นสลิงแทน นะครับ วันนี้ก็จะมา พาทำกัน ก่อนอื่นเราก็หาสลิงมาก่อนครับ ผมซื้อมา จากร้านแถวบ้านครับ ราคาก็เม็ด10 บาทครับ เม็ด10 บาท ซื้อมาหมดนี่เลย นะครับ เม็ด10 บาท เราก็ตัดสักประมาณสัก เท่าไหร่นะวันนั้นตัด5 นิ้วครับ ก็ตัดไปสัก5 นิ้ว นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำการ ก่อนที่มันจะเป็นอย่างนี้ได้นะฮะ อันนี้ก็เราก็ไปล้างก่อนฮะ เอาไปล้างเอา มันจะมีคราบน้ำมันอยู่ครับ มันจะมีคราบน้ำมันอยู่ ก็ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างมาเสร็จแล้วเราก็มี ตะกั่วครับ หัวแรงครับ ฟัก <laughs> น้ำยาฟักนั่นเองครับ แล้วก็ ลูกปัดครับ เนี่ยลูกปัด หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะครับ ก่อนอื่นเราก็ นี่นะครับ เอาตะกั่วมา เอ้ย เอาสลิงมา ตะกั่วที่ไหนหรอ แล้วเราทำการบีบหัวครับ บีบหัวมันแตกๆครับ บีบแล้วบิดนิดนึง มันจะแตกทันที ดัดมันสักนิดนึง แล้วเราก็จุ่มฟักครับ น้ำยาฟัก แล้วเราใช้ตะกั่วนะฮะ เชื่อมมัน ใช้ตะกั่วเป็นตัวเชื่อมนะครับ จุ่มน้ำยาฟักไปเรื่อยๆ ตะกั่วม้วนใหญ่ไม่รู้หายไปไหนเนี่ย เจอไหม ก็ได้อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้เสร็จนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็เอา ลูกปัดนะครับ ร้อยเข้าไปไว้ก่อน2ลูก นะครับ อย่างนี้ นะครับ ทำการบีบหัวมันเหมือนเดิม จุ่มน้ำยาฟัก แล้วเราก็ แต้มหัวมันไว้ พอเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะไปเจียครับ ไปเจียฮะ เดี๋ยวเรามาทำการเจียนะฮะ ผมใช้เป็นหินเจียแท่นนะครับ หรือใครมีหินเจียก็หินเจียนั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเจีย เพราะว่ามันจะเป็นปลายสลิงโผล่ออกมานะครับ เราต้องเจียเก็บงาน เพื่อไม่ให้บาดมือและบาดยาง ของเรานะฮะ พอดีมีคนสั่งอยู่ประมาณ 20% นะฮะ ก็เลย จะทำส่งให้เขา จะทำให้เขานิดนึง เพื่อนๆสั่งให้ทำให้ก็เลย จัดไป นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เจียเก็บงาน พอเราไปเจียมาเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เลย นะครับ ก็มันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายครับทำง่ายๆ นะครับ อันนี้พอดีเพื่อน ทำไม่เป็นนะครับก็เลย ทำให้เขานะครับ ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปซะเลยเพราะไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างกันทำงาน นะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรต่อแล้ว ก็ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ไม่มีอะไรครับขอบคุณครับ